สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by ครูสมศรีครับ
ค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
วันนี้ช่วยตอบคำถามคุณครูนิดนึง
ได้ครับ
พี่หนุ่มคิดว่าคนเราตัดสินกันที่อะไร
คนเราตัดสินกันก็ต้องด้วยความดีครับ
แล้วความดีที่ว่าคืออะไร
ความดีที่ว่าก็น่าจะเป็นการคิดดี ประพฤติดี พูดดีหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ความดีที่แท้จริงนั้นต้องอิงในความถูกต้อง
ครับ
ดีงามและเหมาะสม นั่นคือศีลธรรมจรรยาค่ะ
ครับ แต่ครูครับ ถ้าทำความดีทำความดี และไม่ได้รับคำชม แบบนี้จะทำความดีไปทำไมล่ะครับ
แล้วจะมีกำลังใจทำต่อไปอีกไหม
ใช่ครับครู
เอาอย่างนี้
ครับ
หนุ่มลองดูซิ หนุ่มบอกครูซิว่าหนุ่มเห็นอะไร
ผมก็เห็นว่าเป็นรอยยิ้มครับ
เห็นอะไร
เห็นว่าเป็นสีเหลืองครับ
เห็นอะไรอีก
เห็นว่าเป็นตัวการ์ตูนครับ
เห็นอะไรอีก
ก็เห็นว่ามันเป็นตัวแพ็กแมนนะครับ
หนุ่มเห็นไหมว่าถ้าหนุ่มมองเข้าไปลึกๆแล้วอะ
ครับ
แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวการ์ตูนแต่มันเป็นจุดสีเล็กๆที่มารวมตัวกัน
ครับ
จนกลายเป็นรูปร่างลักษณะให้เราเห็น
ครับ
เฉกเช่นความดี
ครับ
ถ้าเราทำแล้วยังไม่เห็นผลแสดงว่าเนื้อหรือปริมาณในการทำความดีนั้น
ครับ
ยังไม่มากพอให้ก่อเกิดเป็นการตระหนักและรับรู้ของผู้อื่นค่ะ
โอ้โห ถ้าขนาดนั้นเนี่ย คนเราทำความดี มันก็จะต้องมีทิศทางในการที่จะไปที่ดีได้
ใช่ค่ะเหมือนกับดอกไม้ค่ะ
ครับ
ที่มีกลิ่นหอมกับความดีที่ขจรกระจายไปค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้คุณครูขอนำเสนอคำว่า goodness goodness ที่แปลว่าความดีค่ะ กับคำว่า direction direction คือทิศทางค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ The fragrance of flowers spreads only in the direction of wind, but the goodness of a person spreads in all directions. The fragrance of flowers spreads only in the direction of wind, but the goodness of a person spreads in all directions. คำแปลก็คือว่ากลิ่นหอมจรุงใจของดอกไม้
ครับ
จะไปตามทิศทางลมเท่านั้นค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นความดีของคนนั้นจะขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศค่ะ
จริงนะครับครูเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามามัวแต่หวังว่าเราจะได้ยินคำชมเชยของเราเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ยิน แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ใช่
มันถูกขจรกระจายไปไกลมากแล้ว จากปากต่อปาก
ใช่ค่ะ
จากปากต่อปากครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ เพียงแต่รอปริมาณให้มากขึ้น และคำชมก็อย่าไปติดค่ะ
ครับ
เพราะบางครั้งถ้าไม่มีคำชม เราอาจจะหลงกลไม่กอบกิจอันดีงามค่ะ ทำดีเพราะดีแก่ตนและดีแก่ผู้อื่น เท่านั้นเป็นพอค่ะ
ครับ
ค่ะ
และกลับมาพบกับ Happy English by ครูสมศรีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV และ Facebook Happy English by ครูสมศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ